สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะวันนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะให้ลูกดวงนะคะที่ผ่านมาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งและขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะวันนี้จะมาในหัวข้อต้องขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าเราหรือคนที่เคยดูถูกเราไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเพื่อนที่สนิทกันก็ได้ที่เกิดการแตกหักกันไปนะคะหรือว่า เขาเรียกอะไรไม่ให้กำลังใจเราพูด ให้เรารู้สึกย่ำแย่กับชีวิตนะคะตอนนี้คุณทำดีแล้วนะคะคุณมาได้ไกลขนาดนี้จงภูมิใจนะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะที่หมอบอกนะคะ มาให้ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะอันดับแรกนะขอหมออธิษฐานจิตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะว่าหลังจากนี้ไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะขอให้เป็นพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะ หมอต้องขอโทษด้วยนะคะที่เสียงรบกวนด้านภายนอกนะขนาดปิดกระจกแล้วนะคะพอดีว่าอยู่ใกล้กับถนนนะเสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะคะรบกวนหน่อยนะขอโทษด้วยค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะคนที่พูดจาทิ่มแทงเรานะคะส่วนมากจะเป็นคนที่รู้จักสนิทญาติคนในครอบครัวอันดับแรกที่หมอเห็นชัดนะคะ ยามเจ็บป่วยหรือการเดือดร้อนอะไรต่างๆฉุกละหุกฉุกเฉินขอความช่วยเหลือเรามักจะไม่ได้ความช่วยเหลือจากคนประเภทนี้หรือพวกนี้นะคะแม้กระทั่งเพื่อนที่สนิทก็ตามบางครั้งการให้ใจคนเนี่ยคุณซื้อใจคนด้วยความรู้สึกได้แต่เราไม่ได้มีเงินซื้อเขาขนาดนั้นแต่บางกรณีเนี่ยที่เราเดือดร้อนเราสามารถพึ่งพาเขาได้ไหมไม่ได้เลยแต่สิ่งที่หมอเห็นชัดคือเวลายามเราเดือดร้อนเราขอความพึ่งพาเขาขอความพึ่งพาช่วยเหลือเราเราพร้อมจะมอบให้ความช่วยเหลือพึ่งพาเขาได้แต่สิ่งที่เราเวลาเดือดร้อนเราขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาเนี่ยไม่ได้เลยแม้กระทั่งคนในครอบครัวเราที่เป็นญาติพี่น้องสนิทจริงๆบางคนก็ไม่มอบไม่ช่วยเรานะคะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรือไม่สนใจหรือบางคนเดี๋ยวก่อนขอผัดวันประกันพรุ่งสุดท้ายก็ไม่ได้มีการตอบกลับหรือช่วยเหลือเราหนีหายไปเลยบางคนบางกรณีบางคนบล็อกกันเลยหนีกันไปเลยที่หมอบอกแต่เวลายามเรามี เราช่วยเหลือเขาเต็มที่ support ได้เท่าที่ทำได้คุณใจใหญ่นะที่หมอบอกแต่เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นค่ะเนาะคุณเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นเลยที่เห็นชัดๆนะคะที่หมอเห็นเนี่ยในตอนเนี้ยความรู้สึกมีความเครียดความกังวลกดดันในเรื่องแบบนี้แล้วมันผ่านมาแล้วมันเป็นอะไรที่สอนเรามากอดีตความเจ็บปวดคุณผ่านไปแล้วในจุดเนี้ยแม้กระทั่งคนรัก การเอาเปรียบก็เหมือนกันไม่ช่วยเหลือไม่ support ดูถูกเราหักหานน้ำใจเราเวลาอยู่กินกันเราช่วยกันเก็บหอมรอมริบแต่เขาเป็นคนที่จ้องจะทำลายความรู้สึกเราค่ะไม่ให้เกียรติเราไม่พอยังไม่ช่วยเหลือไม่ช่วยกันทำมาหากินอีกมันมีอะไรที่มันเสียไปแล้วในไพ่ใบนี้แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับมามันเป็นกำลังใจที่ดีแล้วมันสอนคุณมันเป็นบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่นะในไพ่ใบนี้หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณคุณเก่งมากแล้วที่ก้าวผ่านมาวันนี้คุณมีการงานที่มีความมั่นคงถึงว่าเราจะไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าแต่คุณสามารถก้าวผ่านในเรื่องของ การดูแลการรักษาตัวเองหรือการเจ็บป่วย เรามีเงินที่จะพอดูแล support ตัวเองในค่าโรงพยาบาลได้ เราไม่ได้เดือดร้อนจงไปขอความช่วยเหลือใครแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้น มีกำลังใจ มีสิ่งเยียวยาที่ดีขึ้น เราพร้อมจะไปดูแลครอบครัว พ่อแม่ลูกเราได้ โดยที่เราจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้าง ลูกติดได้หมดที่หมอบอกเนี่ย แต่คุณดูแล support ตัวคุณเองได้แล้วนะตอนนี้พอวันหนึ่งที่เรามีอันจะกินเรื่องดีขึ้น คนพวกนี้อยากจะกลับมาค่ะ กลับมาอะไรเพื่อขอโอกาส หรือว่าขอความช่วยเหลือเรา แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว มันไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าเราหมดเยื่อใยหรือหมดความรู้สึกกับคนประเภทนี้ไปแล้ว บางครั้งเนี่ยพี่น้องญาติพี่น้องคุณตัดเลยนะ คุณไม่เอาเลย ที่หมอกำลังจะบอกเนี่ย เพราะว่า ตอนที่เราเดือดร้อนเขาไม่เคยให้ความช่วยเหลือเราค่ะ แล้วตอนที่เรามีอันจะกินจะมาขอความช่วยเหลือจากเรา มันก็ถูกแล้วใช่ไหมคะที่เราไม่ต้องช่วยเขา มันก็ต้องมีการเห็นแก่ตัวกันบ้างค่ะ ก็เหมือนว่าเขาโยนหินมาใส่เราจะให้เราโยนอะไรเขาเรียกนะ โยนดอกไม้กลับไปมันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะเขาโยนความเจ็บปวดมาให้เราหรือความเสียใจความรู้สึกไม่โอเคมาให้เราก่อนค่ะ มันก็ถูกแล้วที่คุณก้าวออกมาได้ขนาดนี้คุณเก่งแล้วนะ หมอต้องบอกว่าคุณเก่งนะคะ คุณมาได้ขนาดนี้คือมีบ้านมีอะไรที่เป็นของตัวเองได้ สามารถเก็บหอมรอมริบหรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ โดยที่เราไม่ต้องง้อหรือว่าไปอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากใครแล้วตอนนี้คุณมาได้ถึงขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับหมอนะคะเนาะอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันเลย โอ้ มีความเครียดความกังวลนะคะ save ตัวเองมากขึ้นเราไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเราและมองเห็นการเงินนะคะอยากจะเอาเงินไปต่อยอดหรือทำอะไรให้มันมากกว่านี้เพิ่มรายได้ในตัวเองนะคะคุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีนีนะเศรษฐีนีย่อยๆนี่แหละตัวเล็กๆนี่แหละค่ะแต่ใจใหญ่ทำอะไรต้องเป็นงานเป็นการในไพ่ใบนี้คือคุณมีความคิดย้ำคิดย้ำทำในการลงทุนหรือการทำงานอะไรบางอย่างคุณมีโอกาสประกอบธุรกิจอะไรที่มีความสำเร็จนะคะในอนาคตมีความมั่นคงถ้าบอกว่าอยากจะปลูกบ้านทำห้องเช่านิวเลตเนี่ยคุณทำได้เลยเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ถ้าคุณมีทุนพอแล้วมีความพร้อมเพราะคุณมีศักยภาพที่ตัวคุณเองการเรียนรู้นะคะไม่หยุดนิ่งในความคิดการพัฒนาตัวเองหรือแม้กระทั่งการค้าขายโลกออนไลน์สื่อสารต่างๆคุณก็ทำได้ที่หมอบอกมีโอกาสแรงสนับสนุนส่วนมากจะไม่ใช่จากญาติพี่น้องค่ะจะมาจากคนอื่นที่มา support เรามากกว่าคนจากคนที่เราไม่รู้จักเลยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จที่หมอบอกนะคะคิดดีทำดียังไงคุณก็ได้ดีเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ท่านหนุนนำประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าเหมือนดวงจะตกต่ำสุดท้ายเราไม่ตกเราจะจมน้ำหายใจไม่ออกมีคนมาช่วยหรือดึงเราขึ้นมาที่หมอบอกนะคะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จทำงานอะไรต่างๆนะคะขอให้ เข้าทางเขาเรียกอะไรนะผู้หญิงที่สูงวัยนิดนึงอะค่ะเขาจะ เป็นคำปรึกษาที่ดีหรือการปรึกษาหารือที่มีความมั่นคงนะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนดวงคุณอาจจะขึ้นกับผู้หญิงที่มีอายุนิดนึงนะคะโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าดวงขึ้นเนี่ยที่หมอบอกเนี่ยคุณอาจจะไหว้หรือมูก็ได้ที่หมอบอกนะคะถ้าใครที่เป็นสายมูเนี่ยพระแม่การีพระแม่รัศมีพระแม่อุมาเนี่ยคุณไหว้ได้เลยสิ่งที่หมอบอกนะคะใช่ เทพที่เป็นองค์ผู้หญิงทั้งหมดคุณสามารถกราบไหว้ท่านได้และขอความมั่นคงในชีวิตซะหลังจากนี้ไปนะคะ ฟ้าเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดและคุณก็จะมีแรงผลักดันดีๆขึ้นที่หมอบอกนะคะเนี่ยข้างขึ้นข้างแรมการเงินการงานจะดีขึ้นมีความมั่นคงที่หมอบอกนะคะลดความเครียดความกังวลไปแต่เราก็ต้องเลือกคัดคนค่ะคนที่ไม่ดีเอามันออกไปคนที่ดีดึงเข้ามาที่หมอบอกมันเป็นพลังงานด้านที่ดีแต่คุณก็เป็นคนใจบุญสุนทานนะชอบแชร์ความช่วยเหลือหรือว่าการทำบุญการทำโรงทานหรือการช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่การเจ็บป่วยเนี่ยคุณทำมาตลอดอย่างต่อเนื่องถึงว่าจะมีมั่งไม่มีมั่งแต่ตอนนี้พอเรามั่งมีหรือเรามีอันจะกินเราพร้อมจะช่วยเหลือหรือ support คนที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะคะคุณสามารถทำได้เช่นกันมันเป็นบุญกุศลที่ดีและจะหนุนนำดวงคุณให้มีกินมีใช้ไม่อดไม่จนนะคะไม่อับไม่จนมีแต่ความร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะหมอก็ขอกราบขอบคุณนะคะที่มาเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้เป็นเศรษฐีใหม่ๆทุกคนนะขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนนะคะต้องขอบคุณคนที่ดูถูกเราในวันนั้นทำให้เรามีวันนี้นะคะขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆรวยๆปังๆนะคะรับปี 2024 นะคะรวยๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ